สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่ดี แล้วก็ guideline เอามาปรับเปลี่ยนใช้ กับตัวเองในชีวิตของเราแต่ละวันนะคะ บางทีเจอสิ่งลบๆเข้ามากระทบจิตใจทำให้เรารู้สึก เบื่อรู้สึกนอยหมด passion เราก็ยังต้องเติมนะคะ passion แล้วก็กำลังใจของเรานะคะ จะได้มีสุขภาพใจที่ดี สุขภาพจิตเราจะได้ดีด้วย เพราะสุดท้ายความรักจะวิ่งเข้าหาเราในจังหวะที่ใช่ที่ลงตัวของชีวิตนั่นเองนะคะ รักตัวเองเคารพตัวเองหลงไหลตัวเองให้มากที่สุดเลยนะคะ ดูแลตัวเองอะไรขาดอะไรต้องเติม เสน่ห์เราอยู่ตรงไหนนะคะ ปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะทุกคนนะ topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นอะไรเช้าๆแบบนี้ก็มาเช็คพลังงานนะคะ อาจจะสายแล้วนะคะ การอัปโหลดวิดีโออาจจะไปสายแล้วนะคะทุกคน ท่านใดอยากที่จะ สมัครสมาชิกทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนไลฟ์สดจำได้มาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วย ส่วนพี่คะส่วนตัวก็เปิดรับอยู่ค่ะแบบ3คำถามแล้วก็แบบโทรรายปีปิดรับแล้ว ถ้าปิดรับทั้งหมดจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า อีกครั้งค่ะ เรามาขอพลังงานของไพ่นะคะ ในวันนี้กับสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ค่ะ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ 8 ดาบนะคะ อุปสรรคและปัญหามันไม่ใช่เรื่อง สำคัญเลย นะคะ มีอุปสรรคมาก มีอุปสรรคน้อย มีการหยุดนิ่ง มีการ ต้อง นิ่งเพื่อจัดการ หาเหตุและผลควบคุมอารมณ์ มันทำให้เรารู้สึกว่าได้คิดอะไรทบทวนได้เป็นอย่างดีนะคะ อุปสรรคขวางกั้นก็อย่ายอมแพ้ บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่า ได้ไตร่ตรอง เห็นไหมคะ Awakening ได้ไตร่ตรอง ได้ทบทวน ได้อยู่กับตัวเอง ได้ตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้ทบทวนว่าจะทำอย่างไร จะไปในทิศทางไหนนะคะ ได้หยุดนิ่งสักพักหนึ่ง อะไรที่ยังตัดสินใจไม่ได้ อะไรที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ คิด แล้วก็ ทบทวนด้วยเหตุและผล เอาความรู้สึกของตัวเองออกมาว่าเราจะเป็นไปทิศทางไหน มันจะทำยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้น ควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ หยุดเวลาบางครั้งสักพักกับตัวเอง เพื่อที่จะตื่นรู้คิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ สูดลมหายใจลึกๆกับความรู้สึกของเรา ถ้า เราได้นิ่ง เราได้สงบ เราได้สูดลมหายใจลึกๆ เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆ แล้วเรา จะรู้สึกว่ามันปลอดโปร่ง มันโล่ง Two of Cups นะคะ การตื่นรู้ของ คู่ ที่เป็น partnership กัน นะคะ ไพ่กำลังจะสื่อให้ทุกคนได้รู้สึกว่าการตื่นรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรัก การรักตัวเอง แล้วก็เคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมาก และคุณจะเจอ partnership ที่เป็นการ commitment กัน การพัฒนาความสัมพันธ์กัน เจอกันแบบ ที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะคะ แน่นอนชีวิตของคนเราหน้าที่การงานเราหาได้ การเงินเราหาได้เราเก็บได้ แต่ คู่รัก เป็นรักแท้ คู่รักที่ เจอกันแล้ว แล้วพัฒนาเป็นรักแท้ เป็น partnership กัน เป็นคู่ชีวิตกันนะคะทุกคน มันคือสิ่งล้ำค่า เป็นสิ่งที่รอคอย แล้วมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะอะไร เพราะว่าคนสองคนถ้าได้มารักกันเป็นรักแท้ เป็น part คู่ เป็นคู่ชีวิตกันนะคะ แล้วมาตกหลุมรักซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งล้ำค่าจริงๆ เพราะมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆ มันเกิดขึ้นกับหัวใจของคนทั้งสองคน หรือเป็นหัวใจ ที่รอคอยเป็นดวงเดียวกัน เป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันด้วยนะคะ คุณจะได้พบเจอกับ Soul Connection หรือว่า Twin Flame คู่รักแห่งพลังงานความหยินหยาง Strength นะคะ แล้วก็เลข 11 การเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลง การตื่นรู้ของเลข 12 นะคะ เพราะฉะนั้น Two of Cups คือคู่ที่มีศีลเสมอกัน เคมีที่เข้ากันนะคะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุก็ได้ ทางไกลต่างชาติต่างภาษา หรือคู่ที่มีศีลเสมอกัน เคมีที่เข้ากัน แต่อายุไล่เลี่ยกันก็ได้นะคะ อยู่ไกลกัน แต่ว่ามีอะไรที่เหมือนกัน มีหน้าตาละไม้คล้ายกันนะคะ หน้าที่การงานคล้ายกัน ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่คล้ายกันนะคะ 10 ไม้เท้า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเป็นการ เหมือนกับว่า มันรอคอยยากและนานเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนจะตัน แต่มันก็ไม่ตัน ทุกอย่าง มีทางออกของทุกๆปัญหานะคะ เว้นแต่ว่าช่วงนั้นของชีวิต ช่วงไหนมันจะแก้ไขปัญหานั้น ความรู้สึกนั้นถ้ามันอึดอัด เดี๋ยวมันจะหายอึดอัดไปนะคะ จงเติม passion เติมกำลังใจของตัวเองให้มากๆ คุณทำงานหนัก คุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีตัวของตัวเอง partner ของคุณ ถ้าคุณเป็นยังไง คุณทำงานเก่ง คุณทำงานหนัก คุณสู้กับชีวิตนะคะ partner ของคุณ คู่ชีวิตของคุณ Two of Cups ของคุณก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าเขาอายุมากกว่า แล้วมี power คุณวุฒิที่สูงกว่า ทำงานหนัก คุณก็จะต้องไต่เต้า ทำงาน ไต่เต้านะทุกคน <laughs> คือต้องแบบเอื้อม ต้องทำงานหนักแค่ไหนถึงจะประสบความสำเร็จ คนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ เขาต้องทำงานหนักแค่ไหน ถึงจะได้สิ่งนั้นมา เพราะฉะนั้นคู่ชีวิตของคุณเป็นคนที่รู้คุณค่า ทุกเรื่องในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงินหรือว่าผู้คนนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าปกป้องและดูแลและ take care คุณได้ คุณกับเขาจะมีอะไรที่เหมือนกันมากๆ มี passion มี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากที่จะปกป้องและดูแล take care ครั้งแรกคุณจะรู้สึกว่าตกหลุมรักซึ่งกันและกันมากๆเลยนะคะ มันเป็นพลังงานของ การลงตัวค่ะ คุณกล้าหาญ คุณหนักแน่น คุณจะได้เจอคู่รักที่เป็นแบบนั้นเหมือนคุณ ไม่ว่า energy คุณพลังงานภายในคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะได้เจอคนแบบนั้น และสุดท้ายการตื่นรู้ การได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกัน การพัฒนาความสัมพันธ์ไปยังอนาคต ที่จะต้องใช้เวลาจริงๆ เพราะฉะนั้น partnership การ commitment กันนะคะ reconciliation เป็นคนในอดีตชาติของคุณที่กลับมาพบเจอกับคุณในชาตินี้ด้วย เขาจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณเลยนะคะ ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณจะเป็นไงก็ตาม เขาคนนี้จะมา support แล้วก็เยียวยาจิตใจของคุณ และเขาให้เติมเต็มซึ่งกันและกัน ใครที่ต้องการที่จะทำอะไรใหม่ๆอยู่นะคะ ก็ให้ วางแผนแล้วก็ plan ดีๆ ในเรื่องของหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ก้าวต่อไป เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถอยู่แล้ว กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลุยต่อไปเลยนะคะ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาปกป้องคุณอยู่เช่นกันนะคะ ถ้าเราไม่ลุยเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราจะได้ผลลัพธ์อย่างไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ตันค่ะ มันมีสิ่งที่แสงสว่างแล้วก็รอคอยคุณอยู่เสมอ ถ้าคุณทำงานเหนื่อยทำงานหนัก สิ่งที่คุณได้รับมันล้ำค่ามากๆนะคะ The Tower 8 เหรียญ แล้วก็ราชาดาบธาตุลมนะคะ คุณอาจจะได้พบกับเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นคนที่ทำงานหนักจริงจัง ทำงานเยอะ เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งแล้วก็ฉลาด เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีเหตุและผลมากๆ มีเสน่ห์ friendly ดูอบอุ่น ดูเป็นคนที่แบบ เก่งไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ตัดคือตัดจบคือจบค่ะ เขาคนนี้ตามหาความรักมองหาความรักแบบจริงจังนะคะ ถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว สิ่งที่เขาขาดก็คือการแต่งงานนะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เขามีเหตุและผล แล้วก็มีอารมณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ การรอคอยของการ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ บางอย่างมันอาจจะต้องใช้การปรับการจูนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคนยังรู้สึกว่ารอคอยคุณอยู่ ส่องคุณอยู่ มองคุณอยู่ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวทางไกลจากใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณจะได้พบเจอ คุณจะได้เดินทางไกล คุณจะได้พบเจอคู่ที่อยู่ไกลจากคุณ เป็นต่างชาติก็ได้ ต่างภาษาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น The Chariot การเดินทาง การออกเดินทางของชีวิต การออกเดินทางของความรัก เรื่องราว หน้าที่การงาน คุณอาจจะได้ออกเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง อาจจะได้งานที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความสุข มันโลดแล่นมากๆ มันเป็นตัวของตัวเอง ถึงแม้มันจะหนัก แต่มันมีความสุข มันประสบความสำเร็จนะคะ มันมีความสุขแล้วมันจะไปต่อได้ คุณอาจจะได้พบเจอใครที่เขามีความเก่งและมีความสามารถ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นไอเดีย เป็น passion ที่ทำให้คุณได้ก้าวกระโดดต่อไปในชีวิตนะคะ มีความมั่นคงขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตนะคะ แต่พลังงานเป็นความรู้สึกของความสวยงามเหลือเกินของคู่แท้ที่คุณจะได้พบเจอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดเรื่องของการงานหน้าที่การงานการเงินนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะ control แล้วก็จัดการอะไรได้ แต่สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะได้เจอนั่นคือความรักคู่รักของคุณนั่นเอง ที่เป็นคนในอดีตชาติ reconciliation หรือว่าคนที่คุณรู้จักกันอยู่แล้ว หรือ Twin Flame ที่รอคอยการกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง เป็นคู่พลังแห่งยินหยางนะคะ พลังแห่งความสุข ที่คุณรู้สึกว่ารอคอยมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ แล้วก็จะได้พบเจอกันในช่วงจังหวะที่ใช่นะคะ บางท่านอาจจะรอคอยข่าวคราวจากทางไกล คุณจะได้รับ ข่าวคราวจากทางไกล หรือว่าการได้ออกเดินทางไปเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ดีกว่า เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีกว่า เริ่มต้นกับสิ่งที่มีความสุขกว่านะคะ ขอให้ อย่างที่บอกว่ามีเหตุและผล ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง New Love ท่านจะได้เจอความรักครั้งใหม่ค่ะ New Love แล้วก็ Free Yourself ปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองกลับมา control ชีวิตของตัวเองนะคะ ปล่อยให้เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เข้ามาในเวลาที่ไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ด้วยเหตุและผลนะคะ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด Wedding ค่ะ คุณจะได้แต่งงานนะคะ กับ partnership ของคุณ passion คุณกับเขาจะมี passion นะคะ อย่างที่บอกว่าจะมีสิ่งที่เสมอกันเคมีที่เข้ากันนะคะ จะมีแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขา การแต่งงานจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนะคะ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นความรัก ที่เป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ความรักที่มี passion ต่อกัน ขอคำตอบนางฟ้าค่ะ โอ้โอออกมาแล้ว Within the next few months นะคะ คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้อีกไม่กี่เดือน ได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รักเป็น partnership กันจนถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียว ครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดกับเขาคนนี้ รู้สึกตกหลุมรักซึ่งกันและกันชื่นชอบมากๆ แต่สุดท้ายขอให้ขึ้นอยู่กับบนพื้นฐานความเป็นจริงในความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่ใช้อารมณ์ที่เป็นเด็กหรือว่าเป็นการแง่งอนหรือว่าการไม่พึงพอใจกันเด็ดขาด เพราะว่าแรกๆเราอาจจะต้องเรียนรู้กับเขาค่ะ เพราะฉะนั้น partnership ก็คือความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆ จะมี passion ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึง step ของการที่จะเป็นคู่รัก หรือว่าที่จะแสดงความรักต่อกัน ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากๆนะคะ มีเหตุและผลเข้าไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ บางท่านได้เจอคู่รักที่เป็น long distance นะคะ August Success ค่ะ ประสบความสำเร็จออกมาอีกแล้ว Dark Woman นะคะ August เดือน 8 เดือนหน้าเลยหรือนะคะ ที่คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เกิดขึ้นเดือน August นะคะก็ได้ หรือท่านใดที่เกิดเดือน 8 ก็เป็นไปได้นะคะ Dark Woman สาวเข้ม หนักแน่น เข้มแข็งนะคะ มีไลฟ์สไตล์ของเป็นหนุ่มนะคะ ท่านผู้ชายอาจจะได้เจอสาวที่เป็นผิวสีแทน สีเข้มนะคะ ผมดำ ขำนะคะ Success ค่ะ ประสบความสำเร็จที่จะได้เจอคู่รักแล้วก็คู่ชีวิตของคุณนะคะ Rose กุหลาบแห่งความรักนะคะ Love ความรักจะเข้ามาหาทุกคนนะคะ จะเข้ามาในจังหวะที่ใช่ของชีวิตจริงๆ Marriage เห็นไหมคะ การแต่งงานขึ้นมา2ใบเลยทีเดียว คุณจะได้สวมแหวนแต่งงานเข้าประตูวิวาห์ใส่ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวอย่างที่คุณต้องการนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือ พลังงานของคลิปวิดีโอนี้สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะได้รับนะคะ คือได้คู่ชีวิตที่ดี คู่ชีวิตที่มาส่งเสริมคุณและเขานะคะ เป็นคู่บุญบารมีกันจริงๆที่ได้แต่งงานสร้างครอบครัว เพราะสองคนจะมี passion ซึ่งกันและกัน คู่ชีวิตที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นคู่ชีวิตที่ support ซึ่งกันและกันค่ะ นะคะ เป็นคู่สร้างคู่สมด้วยกันแหละนะคะ ไม่ใช่ไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าเสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบอย่างแน่นอนนะคะ ก็ทำงานหนักก็ทำงานหนักเหมือนกัน มีอะไรที่เหมือนกันและคล้ายกัน มีการลงตัว ของไลฟ์สไตล์ชีวิตคู่และทุกสิ่งทุกอย่างเลย เกิด passion ไปจนถึงวันสุดท้ายที่ธรรมชาติพรากคุณจากเขาออกจากกันค่ะ นี่คือ topic ของเราวันนี้ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ